สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ ตัวนี้ครับ เครื่องกรองไฟFurman นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกรองไฟนะครับเขาเรียกว่าช่วยกรองขยะใน สัญญาณไฟฟ้านะครับ ช่วยป้องกัน เครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านเสียหายมันกับเกิดไฟดับฟ้าผ่าพวกนี้ครับ มันจะช่วยไม่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านเสียหาย และมันจะช่วยในการกรองไฟ หรือว่าเขาเรียกกรอง noise ครับ ช่วยทำงานช่วยให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยครับมีประสิทธิภาพ มากขึ้นเหมือนดูหนังมันก็จอจะเคลียร์มากกว่า มันจะเห็นภาพ 4K มันจะชัดกว่า เสียงที่ออกมามันจะไม่มี noise ครับเขาเรียกว่าไม่มีสัญญาณรบกวนครับ แล้วก็บางคนคิดว่าเครื่องเสียงที่บ้านเป็นหลักแสน200,000 300,000นะครับสมมติว่าเกิดฟ้าผ่าขึ้นมา ถ้าว่าเรามีตัวนี้ครับ มันจะช่วยจัดการไม่ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราในบ้านนี้เสียหายครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ เครื่องกรองไฟFurman ครับ ตัวนี้ผมใช้ดีมากเลยครับขอบคุณครับ